ในปัจจุบันก็คือเรามองว่าโลกมันเปลี่ยนไปค่อนข้างเร็วมาก การสื่อสารกับคนในยุคใหม่ๆเนี่ยมันจะต้องแบบมีความ active เรามองว่าการทำคอนเทนต์แล้วก็กระจายในแพลตฟอร์มเนี่ยต้องค่อนข้างไวนิดนึงแต่แต่ละแพลตฟอร์มเนี่ยเราก็ต้องเจาะให้มันถูกจุด มันถึงจะตอบโจทย์เจาะลึก insight ของคนในในแพลตฟอร์มนั้นๆว่าเขาเชื่ออะไรเขาติดตามอะไรอยู่อะไรเงี้ยเราก็เอามาปรับเปลี่ยนแล้วก็ดัดแปลงปรับให้เข้ากับแบรนด์เราให้ได้มากที่สุดนะครับอย่าง Instagram ผมมองว่าคนเสพเป็น short video แล้วก็เป็นเรื่องของภาพ คนจะเอาใช้เรื่องของ emotional มากกว่าครับอย่าง Twitter เนี่ยคนจะเชื่อในเรื่องของการเขียนเป็นคอลัมน์ คนจะเชื่อในการอ่าน แล้วก็ใน TikTok เนี่ยคนเขาก็จะดูเป็นอะไรที่เป็นดู real อะไรเงี้ยครับ คือเราอะอยู่คลุกคลีกับโซเชียลมีเดียอยู่แล้ว ดูเทรนด์ดูตลาดอะไรอย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วครับ ก็ดูในเรื่องของ engagement ดูในเรื่องของยอด reach แล้วก็ตัวที่ลูกค้ามาคอมเมนต์ feedback ว่าแบบเออเขาไปทานมาแล้วมันจริงกับที่เราลงไว้ไหมว่าเรา expect อย่างนี้ แล้วเราก็ให้เขารู้สึกว่าเราอะไม่หยุดนิ่งนะ เราก็ยังแบบพัฒนาไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยคนเขาก็จะเชื่อเราว่าเราอะยัง keep going อยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ